ล่าสุดครับคุณผู้ฟังนานาชาติยืนยันแล้วว่าทุ่นบึ้มที่ฮุนเซนใช้นั้นเป็นของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากรอยเตอร์สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของโลก โดยผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดหลายท่านร่วมกันคอนเฟิร์ม โอ้โห บอกเลยว่ามีน้ำหนักขึ้นเยอะครับแบบนี้ ยิ่งตอนนี้เขมรเฉิดฉายบนเวทีโลกอย่างมาก แต่เป็นเรื่องด้านดำมืดนะครับ ทั้งอเมริกาเกาหลี รุมยำสแกมเมอร์เขมร และล่าสุดยังมีอินโดนีเซียมาร่วมวงอีก บอกเลยว่างานนี้ฮุนเซนถึงกับไปไม่เป็น ถึงว่าช่วงนี้แกเงียบผิดปกตินะครับ คงจะเครียดน่าดู
แม่ตอนทหารไทยเราเหยียบทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ฝั่งเขมรยังออกมาแถแบบหน้าตาเฉยอยู่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตอนนั้นฝั่งเขมรเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งเลย ว่าไม่ใช่ฝีมือตัวเอง แล้วก็พยายามจะโบยว่าทุ่นระเบิดที่ทหารเราไปเหยียบเนี่ยเป็นของเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามกลางเมืองนู่น แล้วก็พยายามจะสร้างเรื่องว่ามันไม่ใช่การกระทำที่จงใจของทหารเขมรในปัจจุบัน
ค่ะ
แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นครับ เพราะมีสื่อระดับโลกเข้ามาทำข่าว เจาะลึกจนความจริงปรากฏ เรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้รอยเตอร์เลยครับ คือรอยเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้แค่ฟังความข้างเดียว เขาเอางานสืบสวนสอบสวนมาใช้เต็มรูปแบบ กองทัพไทยเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ เปิดหลักฐานให้ดูหมด ทั้งภาพถ่ายวิดีโอตอนเก็บกู้ ชิ้นส่วนระเบิด หรือแม้แต่ระเบิดทั้งลูกที่ยังไม่ทำงาน และรอยเตอร์ก็เอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านทุ่นระเบิดระดับโลก สี่ คนช่วยกันวิเคราะห์ ซึ่งแต่ละคนก็อยู่คนละที่ ไม่ได้รู้จักกันนะครับ
อ๋อ
แล้วผลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเอกฉันท์เลยครับ ทุกคนฟันธงตรงกันเป๊ะๆว่าทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เจอ มันเป็นของใหม่ที่เพิ่งจะเอามาฝังได้ไม่กี่เดือนนี้เองสดๆร้อนๆเลย ไม่ใช่ของเก่าเก็บเป็นสิบ สิบปี อย่างที่เขมรพยายามจะอ้าง
อืม
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขามั่นใจกันมาก เพราะมีหลักฐานชัดชนิดที่ว่าเขมรดิ้นไม่หลุดจริงๆครับ ซึ่งมีอยู่ สาม ประเด็นหลักๆ ที่สำคัญมาก ข้อแรกเลยคือเปลือกพลาสติกของตัวทุ่น ผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อแอนดรูว์เวียนสมิธจากสหราชอาณาจักร เขาอธิบายว่าพลาสติกของทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ย ถ้ามันเก่าเก็บฝังดินมานานเป็น สิบ สิบ ปี มันจะสูญเสียความยืดหยุ่น จะเปราะและก็แตกง่าย แต่ของที่เราเจอเนี่ยเปลือกพลาสติกมันยังยืดหยุ่นดีอยู่เลย เหมือนของใหม่แกะกล่อง
ค่ะ
ส่วนข้อที่ สอง คือแผ่นยางที่อยู่ด้านบนของตัวทุ่นครับ ปกติแล้วแผ่นยางนี้มันจะมีร่องเล็กๆอยู่ ถ้ามันถูกฝังดินมานาน ดินโคลนมันจะเข้าไปอุดตันจนเต็มร่อง แล้วแผ่นยางก็จะหมองคล้ำ แต่หลักฐานที่รอยเตอร์เอาไปให้ดูเนี่ย แผ่นยางมันยังใหม่เอี่ยมเลย ในร่องนั่นน่ะไม่มีคราบดินหรือสิ่งสกปรกอุดตันอยู่เลยแม้แต่น้อย อ้าวและข้อสุดท้ายที่ชัดที่สุดคือไม่มีรากไม้หรือวัชพืชเกาะติดที่ตัวระเบิดเลย
อา
ผู้เชี่ยวชาญอีกคนคือคุณเยชัวโมเซอร์ปงสุวรรณจากองค์กร Landmine Monitor เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่วัตถุที่ฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายปีจะไม่มีรากไม้เล็กๆ หรือพวกวัชพืชชอนไชเข้าไปเกาะติด แต่นี่มันเกลี้ยงเกลามาก เหมือนเพิ่งเอาไปวางเมื่อวานนี้เองด้วยซ้ำที่เขมรพยายามจะแถว่า อาจจะเป็นเพราะน้ำท่วมหรือดินถล่มเลยทำให้คุณระเบิดดูใหม่ ผู้เชี่ยวชาญก็สวนกลับทันควันได้เลยครับว่า ปัจจัยพวกนั้นมันอาจจะทำให้ตำแหน่งของระเบิดเปลี่ยนไปได้ แต่มันไม่ได้ทำให้ระเบิดดูใหม่ขึ้นมาได้หรอก
ชัดเจนมากค่ะ แล้วในเมื่อหลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้ ทางการไทยเราได้ดำเนินการยังไงต่อบ้างคะ
แน่นอนว่างานนี้เราไม่ปล่อยผ่านง่ายๆครับ เราเดินเกมบนเวทีโลกอย่างเป็นระบบเลย ประเทศไทยได้ใช้สิทธิ์ภายใต้เอ่ออนุสัญญาออตตาวาหรือสนธิสัญญาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร บุคคลที่ทั้งไทยและเขมรเป็นสมาชิกอยู่อะยื่นคำร้องขอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการ คือเราส่งเรื่องฟ้องตรงถึงเลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เลย พร้อมกับแนบหลักฐานทั้งหมดที่เรามี ทั้งภาพถ่ายวิดีโอ ผลวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อบังคับให้เขมรต้องออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการผ่าน ยู เอ็น ไม่ใช่มาแถผ่านสื่อมาที่ทำอยู่
ซึ่งล่าสุดเลขาธิการ ยู เอ็น ก็ตอบรับและรับทราบหลักฐานของไทยเราเรียบร้อยแล้วครับ และที่สำคัญคือประเทศญี่ปุ่น ที่ตอนนี้เป็นประธานคณะกรรมการอนุสัญญาก็ได้ส่งทีมผู้สังเกตการณ์เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองแล้ว
ดีเลยค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ เราจะมีหลักฐานเด็ดอีก คือเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ทหารเราไปเจอโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ พอเปิดดูเท่านั้นแหละ เจอเต็มๆเลยนะ ทั้งคลิปทั้งภาพที่ทหารเขมรกำลังถือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู สาธิตวิธีการใช้ก่อนจะเอาไปฝัง และหลักฐานชิ้นนี้ก็ได้ถูกส่งไปกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อใช้มัดตัวในเวทีโลกเรียบร้อยแล้ว เขมรนี่จนมุมแน่นอน
เยี่ยมเลยค่ะ นอกจากเรื่องทุ่นระเบิดแล้ว ตอนนี้เขมรก็กำลังโดนรุมยำแบบสาหัสเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ปัญหานี้มันยิ่งใหญ่และน่ากลัวมากสำหรับรัฐบาลเขมร ตอนนี้เขมรกำลังโดนประชาคมโลก รุมปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และขบวนการค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ และประเทศที่เป็นหัวหอกนำทีมถล่มครั้งนี้ก็คือพี่ใหญ่ อย่างสหรัฐอเมริกากับสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั่นเอง แล้วก็ยังมีเกาหลีใต้ที่ส่งทีมเจ้าหน้าที่ระดับสูงบุกไปถึงพนมเปญหลังจากมีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ชื่อพักมินโฮ อายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกทรมานจนต้องจากไปในศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และล่าสุดก็มีอินโดนีเซีย มาร่วมวงด้วยอีกประเทศหลังจากมีพลเมืองของเขาชื่อนัทวาอาลียาเสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน โอ้โห คือตอนนี้เขมรเนี่ยโดนรุมสี่ทิศทางครับ
โอ้เรื่องมันใหญ่จริงค่ะ แล้วการกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับการค้ามนุษย์ที่ว่าเนี่ยมันร้ายแรงมาก
ใช่เลยครับ ถึงขั้นที่ว่าเป็นเรื่องระดับโลกไปเลย แล้วศาลอาญาระหว่างประเทศก็จะเข้ามาจัดการกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลเขมรได้ นี่แหละครับคือจุดตายของรัฐบาลเขมรเลย การกระทำที่เกิดขึ้นในศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนั้น มันไม่ใช่แค่การหลอกลวงธรรมดา แต่มันคือการลักพาตัวคนนับแสนจากทั่วโลก มากักขังหน่วงเหนี่ยว บังคับใช้แรงงานอย่างกับทาส แล้วก็มีการทรมานด้วยถ้าหากว่าใครทำยอดไม่ได้หรือพยายามหนี
อืม
การกระทำที่มันเป็นระบบและเกิดขึ้นในวงกว้างขนาดนี้นะครับ ในทางกฎหมายระหว่างประเทศ มันเข้าข่ายความผิดที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งของโลก นั่นก็คืออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ แล้วการที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี เข้ามามีอำนาจเข้ามาจัดการได้เนี่ยก็เพราะตัวเขมรเองนั่นแหละครับที่ไปลงนามและให้สัตยาบันในธรรมนูญกรุงโรมว่าตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้ว
ค่ะ
ไอการไปลงนามเนี่ยก็เท่ากับเป็นการยอมรับอำนาจของศาล ไอ ซี ซี โดยสมัครใจ ฉะนั้นเมื่อมีอาชญากรรมร้ายแรงระดับนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินเขมรศาล ไอ ซี ซี ก็มีอำนาจเต็มที่ในการเข้ามาสืบสวนสอบสวน และสามารถออกหมายจับใครก็ได้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ่อน เจ้าของศูนย์ หรือแม้กระทั่งบุคคลในรัฐบาลที่ให้ที่พักพิงหรืออำนวยความสะดวกให้กับองค์กรอาชญากรรมพวกนี้
อ๋อ ถึงว่าฮุนเซนนี่เครียดเลยค่ะ แล้วในขณะที่หลักฐานจากฝั่งเราและนานาชาติมันชัดขนาดนี้ ปฏิกิริยาของชาวเน็ตเขมรนี่เขาว่ากันยังไงกันบ้างคะ
โอ้โห แทนที่จะยอมรับความจริงเรื่องทุ่นระเบิดที่รอยเตอร์ออกมาเปิดโปงนะครับ ชาวเน็ตฝั่งเขากลับออกมาโวยวายกันใหญ่เลย กล่าวหาว่าประเทศไทยจ่ายเงินให้สำนักข่าวรอยเตอร์เพื่อสั่งข่าวปลอม นี่มันชัดเจนเลยครับว่าคนเขมรเนี่ยโดนปิดหูปิดตา ถูกป้อนข้อมูลบิดเบือนมานาน จนแยกแยะไม่ออกแล้วว่าอะไรคือความจริงอะไรคือ fake news คือถูกปลูกฝังให้เกลียดไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมีข่าวอะไรที่ไม่ดีกับประเทศตัวเองออกมา ก็จะปักใจเชื่อทันทีว่าไทยเราจะใส่ร้ายแหม่ยอมเชื่อคำพูดลอยๆ ไม่มีหลักฐาน แต่ไม่ยอมเชื่อผลการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกที่ทำงานให้กับสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ
นั่นสิคะไม่ยอมรับความจริงทั้งที่มันอยู่ตรงหน้าขนาดนี้
ใช่แล้วครับ อย่างเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็มีรายงานของ Amnesty International ออกมาด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่มาฝังกลบภาพลักษณ์ของเขมรให้จมดินไปเลย ซึ่งเขาไม่ได้พูดอ้อมค้อมเลย เขาใช้คำที่แรงและชัดเจนมากว่ารัฐบาลเขมรจงใจเพิกเฉยต่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้น ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือการสมรู้ร่วมคิดของรัฐอย่างชัดเจน
อือหือ
Amnesty เข้าไปสัมภาษณ์เหยื่อมาหลายร้อยคน ไประบุตำแหน่งของศูนย์นรกพวกนี้ได้มากกว่า ห้าสิบสาม แห่งทั่วประเทศ แล้วก็พบว่าเวลาตำรวจไปช่วยเหลือเหยื่อเนี่ยมันเหมือนละครฉากหนึ่งเลยครับ คือตำรวจจะแค่ไปรับตัวคนที่ร้องขอความช่วยเหลือออกมา โดยไม่มีการบุกเข้าไปทลายแก๊ง ไม่มีการจับกุม ไม่มีการสืบสวนสอบสวนอะไรเพิ่มเติม เหมือนเป็นการประสานงานกับเจ้าของศูนย์เพื่อเอาคนออก แล้วก็ปล่อยให้ธุรกิจนรกนั่นดำเนินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมันตอกย้ำภาพลักษณ์ของเขมรในสายตาชาวโลกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับว่าประเทศนี้ได้กลายเป็นแหล่งพักพิงของอาชญากรระดับโลกไปแล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐคอยให้ความคุ้มครองอยู่เบื้องหลัง
อ่าดูแล้วสถานการณ์ของเขมรตอนนี้เรียกคือวิกฤตจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ทั้งคดีทุ่นระเบิดที่หลักฐานมัดตัว ทั้งการถูกนานาชาติรุมกวาดล้างอาชญากรรมครั้งใหญ่หายนะทั้งหมดที่กำลังถาโถมเข้าใส่ตระกูลฮุนตอนนี้ มันก็เป็นผลกรรมมาจากสิ่งที่พวกเขาทำไว้เองนั่นแหละครับ การที่พวกเขาปล่อยให้ประเทศกลายเป็นศูนย์กลางขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกขนาดนี้เนี่ย แรก ๆ มันอาจจะให้ผลประโยชน์มหาศาลจากเงินสีเทาที่สะพัดเข้ามา แต่นานวันเข้ามันก็กลับสร้างความเสียหายไปทั่ว จนมหาอำนาจอย่างอเมริกาอังกฤษเขาต้องเข้ามาจัดการ
ค่ะ
ส่วนเรื่องทุ่นระเบิดที่ชายแดนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาอาชญากรรมในเขมรเอง หรืออาจจะเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อกลบเกลื่อนความผิด แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้าม มันกลายเป็นการเปิดโปงให้โลกได้เห็นความสกปรกของเขมรชัดเจนขึ้นไปอีก นี่แหละครับ การกระทำที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างแท้จริงของตระกูลฮุน กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ